ล่าสุดค่ะสาวโบแชร์โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพข้อความระบุว่าอยากแต่งงานว่ะอยากพูดสวัสดีเกียรติผู้มีเกียรติสวัสดีค่ะพบกับทันข่าวทันดาราเรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะโบว์ เมลดาเผยเป้าหมายใหม่อยากแต่งงานเพราะเหตุนี้ประกาศออกสื่อค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองข่าวดีมาตลอดระหว่างนางเอกดังโม เมลดาและพระเอกหนุ่มอเล็กธีรเดชค่ะเราจะเห็นโมเมนต์คลั่งรักของทั้งคู่และนอกจากโมเมนต์คลั่งรักก็จะเห็นโมเมนต์น่ารักน่าเอ็นดูพากันทำอะไรที่สนุกสนุกฮาฮาแบบไม่ถือตัวเลยทีเดียวจนทุกคนต่างชื่นชมความเป็นธรรมชาติของพวกเขาและล่าสุดสาวโบแชร์โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพข้อความระบุว่าอยากแต่งงานว่ะอยากพูดสวัสดีแขกผู้มีเกียรติเอาเป็นว่าสาวโบแชร์และระบุข้อความเพิ่มเติมบอกว่าโอเคมีเป้าหมายใหม่แล้ว